สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้สบาสิพาทุกคนมาเฮ็ดซั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่อันบ้านเนาะ ต้มไก่บ้านเฮาสดๆ ไก่เลี้ยงเองพี่น้อง แต่ก็โตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ต้มแล้วก็สิเฮ็ดช้วากิน ตอนนี้ก็ลูกหลานมาเก็บยอดมะขามอ่อนเนาะ สิไปใส่ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ใส่ยอดมะขามอ่อนเด้อ มาเคียงมาให้ในบ้านเลย
เฮามาเก็บหยังนะ เรามาเก็บอะไร
ยอดใบมะขาม
ยอดใบมะขามจ้า
โอ้ย บ่เอาเคียงตัวนี้นะ เอาเคียงอันนั้น
อ่ะ พอละ ไปกันเลย
นี่ มากันหน่อย เก็บหนึ่ง
ต่อไปก็เอาไก่ลงหม้อ ไขดีๆ
ร้อน ร้อน ร้อน
ความ
โอเคนะ ไปล้างก่อน
ปิดจ็อบ นี่คือหัวข่าเด้อ ใบเขียว
นี่ พี่น้อง สำเร็จละ อ่ะ จับถ้วย ยับเข้ามาถ้วยนะ เดี๋ยวป้าสิตัก ต้มไก่เป็นโตพี่น้อง ครึ่งถ้วยเด้อ นี่ ใส่ใบมะขามจนเปื่อยเบิดเนาะ มาพี้บัดนี้ เอามาจีก นี่ เปื่อยเบิดเลย นี่ สบาสิจีกบัดนี้ มาลูก น่ารับประทานเนาะ อ่ะ จับ แป๊บนึงนะ ส้อมเฮาก็บ่ฮู้อยู่ไส ลาวขายหยังนะ ຈີກ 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 กินสองหลาน สองหลานเนาะ บ่ต้องเฮ็ดหลายเนาะ อันนี้ต้องใส่มือเด้ บ่ซั่นบ่ได้เรื่อง ตับไตไส้พุงมันอยู่ไส ต้มบ่ทันลูกสาวเนาะ บ่ตับอันนี้ ซั่วใส่กันบ่ หรือกินสด กินสดซะเนาะ มันจะกินได้ละ จีกเป็นตอนแบบซี้นะพี่น้อง <laughs> เสียงไลฟ์สด ทางนั้นเสียงไลฟ์สดดังๆ เลย อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่เลย หากะตักเนาะ อุ้ย เฮาบ่เฮ็ดกินหลายนะพี่น้อง กินสองคนกินบ่เบิดดอก แบบนี้ต้องใช้มือ ใช้มือก็บ่ได้ มันฮ้อน พอบัดนี้ เอาแต่ส่ำนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อลูกเด้อ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ยกขึ้น อันนี้สิเฮ็ดซั่วไก่ บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง เฮ็ดพอดีกิน เฮ็ดหลายมันสิบ่แซ่บ บัดสิกินแล้วจึงซั่วใหม่ เขาเอิ้นจิกตอนไก่เนาะ จิกตอนไก่เด้อจ้า อันนี้เป็นไก่ลาดเด้อ ไก่ลาดอันสบาเลี้ยงเอง นี่ พอบ่ พอกินส่ำนี้พอบ่
พอแล้ว
พอแล้วว่ะ โอ้ย หมาน้อยก็อยากกินข้าวแล้ว ใส่มือเด้อพี่น้อง อันนี้เลย กินหนังมันสิแซ่บ ตับมันบ่ใส่เนาะ บัดเที่ยงแล้วจ้ำแจ่วอันนี้ <laughs> กินเมนูไก่ มา นี่ บ่ได้ใส่อันนั้นเด้ บ่ได้ใส่ปลาแดกรุ่นนี้ บางคนเขาสิใส่น้ำปลาแดกเนาะ อันนี้สบาสิใส่น้ำปลาเอา นี่พอดีเลย พักก่อนก่อน เผ็ดผู้บ่จัก พอเฮากันเนาะ ไว้นี่ซะ จับโคกให้ปะ สองหน้าหลานบ่ได้กินเผ็ดเด้ มา ใส่หมากพริกลงไป ไขกระปุกเกลือ ไขกระปุกเกลือให้ป้า โอ้
บ่ได้
โอ้ หลานก็ได้
ซื่อ
อันนี้แป้งนัว ไขกระปุกน้ำข้าวคั่วผู้แป้งมา บ่ได้กินปลาแดก บ่ได้ใส่ปลาแดกมื้อนี้ ใส่แต่น้ำปลาเอาพี่น้อง ทิพรสนี่ จะกะสิเค็มซะเนาะ นี่ นี่คือของหอมเลยแหละพี่น้อง ทาให้หอมด้วยนี่ ซิมก่อน แซ่บหรือยัง อันนี้เขาเอิ้นซั่วไก่พี่น้อง ธรรมดาเขาใส่ปลาแดกเลย อร่อยแล้ว มา จับให้ป้าดู แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ป้าสิเอาหอมใส่ไปนี่ อ้าว ผักแพวเขาคือแก่แท้ นี่ พี่น้อง อันนี้จะเป็นผักแพว ซอยแบบนี้เลยได้ บางคนเขาสิใส่เป็นใบเลย ค่อนข้างแก่ในผักแพวนี่